ขณะนี้ประธานในพิธีพร้อมด้วยพระเถระวัดจันทรามท่าซุง ก็กำลังจุด เทียนร้อยแปดยังขันสาครสาธุชนพุทธบริษัทก็ประนมมือ น้อมระลึกถึงองค์พระรัตนตรัย สำหรับบทสวดต่อไปนี้มีทั้งหมดหกบท เป็น บทสวดพระปริตรที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานมหาเถระ ผู้เป็นบูรพาจารย์วัดจันทรามท่าซุงได้กำหนดรูปแบบไว้ ใน รูปแบบการสวดแบบสะเดาะเคราะห์ร้อยแปด เสร็จจากการจุดเทียน น้ำมนต์ที่ขันสาครแล้วพระสงฆ์วัดจันทรามท่าซุง ก็จะได้น้อมนำบทสวดอันเป็นมงคลทั้งหกบท มาเจริญพระปริตรณโอกาสนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆ งสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจันตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตากินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
พาหุงสหัส
สมพินิมิตสาวุทันตังคีเมขรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมะคัลลานิมาราติเรกมพิโยชิตสาปราติงโครัมปนารวกมะขมทานทยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติมาตปุตังทาวากิจักกมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอกิตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตตมุทรังอิวคาปินิยาจินจายตุตวจนังชนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุวาตาปิโลปิตมนังอติอันตปุตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทปุชคังวิพุทธังมหิติงปุตเตระเทระปุชเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาทิติปุชเกนะสุทัตถหัตถังพระมังวิสุทธิชุติเมธิปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอันทคาทายโยวาจโนทินทิเนสลเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย
ยานีทภู
ตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตเทวภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสาการจะสุนันตุปาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมตสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายติวาจรัตโตจะหารันติเยภริงตัสมาหิเนราค ถะปมันตายังกินจิวิตังอิทวาอุลังวาสัพเพสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทังปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาชกาสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาอุสมาธินาเตนะสโมนวิจติอิทังปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตสตังปัสสัทธาจันตาริเอตานิยุคานิโหติเตทาคิเนยยาสุปตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพลานิอิทังปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนนิคามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตามตังวิไคหรัตธามุทานิพุติงปุญชมานาอิทังปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทคีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตตุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทังปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติภุสัมปมันตานะเตภวังอัตถมมาทิยันติอิทังปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุสหาวาสทาสนสัมปทายตยสุธรรมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจจิตัญจะสีราภตังวาปิยทัตถิกินทิจตุหปาเยหิจวิปมุนโตชจาพิธานานิอภัมโพกาตุงอิทังปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนวาจายุทเจตสาวาอภัพโพโสตาสปฏิจทายะอภัพตาทิสปทัสสวุนตาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปคุมเพยถาปุสิตาเพกิมหานามาเสปธรรมสมิงกิมเหตทุปมังธรรมวรัง ปณิตังเอ เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโตวราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิทังปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิลาตจิตายติเกภวสมิเตขีนพีจา วิรุณหิฉันทานิพันติทีลายทายัมปฏิโกอิทังปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมโนสปุชิตังพุทธังนามัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมนามัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเกตถาคตังเทวมโนสปุชิตังสังฆังนามัสสามสุวัติโห ตุ
อุเทนจยัน
จักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปฐวีปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปฐวีปภาสังตยาจักุตาวิหาเรมุทิวสังเยพรหมนาเวทกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปฐวีปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปฐวีปภาสังตยัญจักขุตาวิหาเรมุรติงเยพรหมนาเวทกุสัมพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุพุทธานะนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยิติ
มหากาลุนิโก
นาโถหิตายสัพพปานินังโอเลตวาปารมีสัมภาปะโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิปุคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาทังสุโหติตังสุขโนสุมหุตโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานรพันตันเทปทาคิเน ชยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัมปพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคตังสุมังครังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิธิเตปทาคินาปทาคินานิกันตวานรพันตเทป ปทาคิเน ชยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัมปพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมหุตโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิธิเตปทาคินาปทาคินานิกันตวานรพันตเท ปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมภสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต
ที่จบลงไปแล้วนั้นพระสงฆ์วัดจันทรามท่าซุงทั่วทั้งอาราม ก็ได้เจริญพระปริตร เจริญพระพุทธมนต์ในรูปแบบการสวดสะเดาะเคราะห์ร้อยแปดตามแบบฉบับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยานมหาเถระผู้เป็นบูรพาจารย์ของวัดจันทรามท่าซุง โอกาสต่อไปนี้เพื่อเป็นการเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีเพื่อจะได้ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาณโอกาสนี้ ก็ขอเจริญพรเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ได้ร่วมกันปฏิบัติจิตภาวนา บำเพ็ญสมาธิเป็นเวลาสิบนาที และก็ ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และพระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ อันมีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นต้น ได้โปรดดลบันดาลประทานพร อภิบาลรักษาให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดาทรงปลอดภัยและหายจากพระอาการประชวร กลับทรงมีพระพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรงดังเดิม ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดชั่วกาลนานโอกาสนี้ขอเจริญพรสาธุชนทุกท่าน ร่วมกันปฏิบัติจิตภาวนาเพื่อเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีในการถวายพระพรในครั้งนี้ขอเจริญพร